เอาขนมอีกป่ะขนมมาเอา ขนมเอาอีกเปล่า พี่เอาขนมเปล่าขนมอะ ขนมไปเอามาขนมมาเร็วเร็วกินเงียบๆเร็วอย่าให้เสียงได้ยินเร็วไปเร็ว นู่นนู่นขนมขนม ขนมขนมนู่นขนม เอาป่ะขนมอะเอาเปล่า เอาขนมเปล่า อะไรไม่ใช่ลูกบอล เอาป่ะขนมอะเอาป่ะ เอา อยากได้ นี่นี่ขนมนี่นี่ห่อนี่นี่นี่พี่ขวิดนี่ ห่อนี้นี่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  เร็วกินป่ะล่ะ กินก็เอามาสิ เอามาเร็ว เอามาเร็ว กินเงียบๆนะอย่าเสียงดังเดี๋ยวเมียมันได้ยินเดี๋ยวมันมาแบ่งรู้เปล่า นะ เดี๋ยวแกะก่อนแกะก่อนแกะก่อน ให้ชิมก่อนชิ้นเล็กๆก่อน ให้ชิมก่อน ให้ชิมก่อนนะชิมก่อนนะ ชิมชิมชิมเฮ้ย ชอบไหม ชอบ ในเห่าแล้วอย่าเสียงดังนะเห่าแบบเบาๆเบาๆเบาๆอย่าให้เมียมันได้ยินเราต้องเงียบๆเดี๋ยวเมียมันได้ยินเราจะกินคนเดียวนะโอเคปะ โอเคปะ โอเคนะ โอเคก็เห่าห้องห้อง อุ้ยอย่าเสียงดังสิอย่าเสียงดังมันดังไป นะเอาเห่าใหม่ห้องห้อง ห้องห้อง ห้องเบาๆห้องเบาๆห้อง ห้องห้องเบาๆเบาๆห้อง อุ้ย เสียงดังอย่าเสียงดัง เอาใช่ไหม เอาวางบนจมูกนะรอนะ โชว์หน่อยได้โชว์หน่อยว่าขนูทำนานได้นานๆนะอ่ะนานๆโชว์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  โชว์โชว์นานๆนะ เฮ้ยเก่งเว้ยเก่งเว้ย เก่งเว้ยเก่งเว้ยรอได้ นี่ เวลาออกงานจะรอได้ไม่นานอย่างนี้นะครับถ้ามันอยู่บ้านนี่จะเก่งมาก รอนะรอนะเอายังเอายัง เอานะพร้อมนะ 1 2 3กินได้ งับ โอ้โหมันอร่อยจริงๆ เอาอีกป่ะ เอาอีกป่ะ เอาไม่เอา เอาป่ะเอาอีกไหม เอาอีกป่ะบอกก่อนเอา เอาป่ะ เอา ไหนให้ไฟให้ไฟทีดิให้ไฟ ให้ไฟเฮ้ย เห่าแบบไม่มีเสียงนะเห่าแบบ ไม่มีเสียงอย่าให้หนวกหูคนอื่นเขานะเห่าแบบเงียบๆทำได้ไหมได้ไหม ได้ไหมลูก พี่ขวิดทำได้ไหมคะได้อ่ะเห่าดิห้อง เสียงเบาๆเอาขอดังขึ้นอีกนิดนึงดังขึ้นอีกนิดนึงห้อง ของกินสั่งได้ อ่ะเอาวางบนจมูกอีกทีอีกทีอีกที โอ้โหอีกทีอีกทีอีกที อันนี้คืออะไร อันนี้เป็นไก่พันแอปเปิลนะครับ พี่เหมี่ยวอยู่บนบ้าน นอนห้องแอร์แต่พี่มะขวิดเขาไม่ติดแอร์เขาก็เลยนอนตรงนี้ได้ เอาวางจมูกว่าวางจะปลายจมูกเลยโหดร้ายนิดนึงโหดร้ายนิดนึงโอ้โห ป่านี่ใจร้ายว่ะ ใจร้ายว่ะ เฮ้ยวางโอ้โห เอานะเอานะพร้อมนะพร้อมแล้วยังนะนับ 1 2 3โอ้โหดูสายตา โอ้โหสายตานี้ มันคงมาก อ้าวเสร็จเลย